ทุกครั้งที่คุณเครียด ลำไส้รับรู้ ทุกครั้งที่คุณกินอาหารดี ลำไส้ส่งผลต่อสมอง และทุกครั้งที่ร่างกายฟื้นตัวอย่างลึก ลำไส้คือระบบแรกที่ต้องทำงานให้ไหว คุณรู้ไหมว่ากว่า 70%ของเซลล์ภูมิคุ้มกันอยู่ในลำไส้ สารสื่อประสาทสำคัญ เช่น เซโรโทนิน สร้างในลำไส้มากกว่าสมองเสียอีก EP นี้เราจะพาคุณเข้าใจว่าลำไส้ไม่ใช่ท่อต่ออาหาร แต่คือท่อต่อชีวิต ใครที่กำลังป่วยเรื้อรัง เครียดเรื้อรัง หรือแม้แต่แก่ก่อนวัยโดยไม่รู้ตัว บางทีอาจเป็นเพราะลำไส้ของคุณกำลังพังอย่างเงียบๆ และตอนนี้ถึงเวลาซ่อมมันเพื่อให้พลังชีวิตกลับมาใหม่ ลำไส้ไม่ใช่แค่ระบบย่อยอาหาร แต่มันคือสมองอีกชุดหนึ่ง ลองหลับตาแล้วนึกถึงลำไส้ของคุณ หลายคนจะเห็นภาพท่อยาวๆที่แค่รอรับอาหาร ย่อย ดูดซึม แล้วก็ปล่อยออกไปใช่ไหม แต่นั่นคือความเข้าใจเก่าๆ ที่ลดบทบาทของหนึ่งในระบบอัจฉริยะที่สุดของร่างกายลงไปอย่างน่าเสียดาย เพราะในวันนี้วิทยาศาสตร์กำลังเปลี่ยนความคิดเราใหม่ว่าลำไส้ไม่ได้มีไว้แค่ย่อยอาหาร แต่มันคือสมองที่สอง ระบบที่คิดเองได้ รับรู้เองได้ และส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิต อารมณ์ และระบบฟื้นฟูของร่างกายทั้งหมด มีการค้นพบว่าในผนังลำไส้ของมนุษย์ มีเซลล์ประสาทกว่า 100 ล้านเซลล์ จำนวนนี้มากพอจะเทียบกับสมองของแมวหนึ่งตัว และมันไม่ใช่แค่เซลล์ที่รับคำสั่งจากสมองเท่านั้น แต่สามารถทำงานอิสระ และส่งข้อมูลกลับไปยังสมองส่วนบนโดยตรง ผ่านเส้นประสาทเวกัส หรือ vagus nerve นี่หมายความว่าเวลาคุณเครียด กังวล หรือตื่นเต้น ลำไส้จะรู้ก่อนสมองคุณอีก มันรับสัญญาณ ปรับสมดุลสารเคมี และสั่งการบางอย่าง เพื่อเตรียมร่างกายให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ บางครั้งคุณรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนเมื่อกังวล หรือไม่อยากอาหารเมื่อเศร้า นั่นคือฝีมือของลำไส้ ไม่ใช่แค่จินตนาการ สิ่งนี้สำคัญตรงที่หากลำไส้ของคุณอยู่ในสภาวะเสียสมดุล เช่น การรับประทานอาหารแปรรูป การเครียดเรื้อรัง การพักผ่อนที่ไม่มีคุณภาพ ลำไส้จะเริ่มส่งสัญญาณผิด ทำให้วงจรสารเคมีในสมองรวน นำไปสู่อาการเช่น ซึมเศร้า สมาธิสั้น ความจำแย่ หรือแม้แต่กระตุ้นพฤติกรรมการกินที่ควบคุมไม่ได้ ในทางกลับกัน หากเราดูแลระบบลำไส้ให้ดี ฟื้นไมโครไบโอมให้ balance มันจะช่วยส่งสัญญาณดีกลับไปสมอง ทำให้อารมณ์นิ่ง สมาธิดี นอนหลับลึก และระบบฮอร์โมนกลับมาทำงานสมบูรณ์ อย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมด ลองคิดถึงผู้ป่วยที่มีอาการซึมเศร้าเรื้อรังที่ไม่ตอบสนองต่อยากล่อมประสาท หลายเคสพบว่าเมื่อปรับอาหารบวกฟื้นระบบลำไส้ อาการกลับดีขึ้น บางกรณีไม่ต้องใช้ยาอีกเลย เพราะการบำบัดจิตใจ อาจต้องเริ่มจากการบำบัดลำไส้ ไม่ใช่แค่การคุยกับนักจิตวิทยา หรือนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่ต้องเริ่มจากจุดที่โลกเคยมองข้าม ท่อยาวๆ ที่เราคิดว่ามีไว้แค่ย่อยอาหาร และเมื่อคุณเริ่มฟัง EP นี้ ขอให้คุณตั้งคำถามใหม่กับตัวเองว่า วันนี้ลำไส้เราคิดอะไรอยู่ แล้วเราฟังมันบ้างไหม เพราะมันอาจไม่ได้ต้องการแค่ผักหรือโยเกิร์ตแบบที่เราถูกโฆษณาให้เชื่อ แต่มันต้องการความเข้าใจ ต้องการจังหวะพัก และต้องการการฟื้นฟู เพื่อให้มันทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง นี่คือบทเปิดของซีรีส์ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องสุขภาพทั้งระบบของคุณ ไม่ใช่จากยาราคาแพง ไม่ใช่จากผลิตภัณฑ์เสริมที่ขายฝัน แต่จากการกลับไปฟังร่างกาย โดยเฉพาะส่วนที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ลำไส้ของคุณเอง
หลายคนคิดว่าถ้ารู้สึกอ่อนแอ ป่วยบ่อย เป็นหวัดง่าย ก็แค่ซื้อวิตามินซีมาเสริมภูมิคุ้มกัน บางคนไปไกลถึงขั้นฉีดวิตามินเข้าเส้นเลือด หวังให้ร่างกายแข็งแรงทันใจ แต่วันนี้ผมจะฟาดให้คุณรู้ว่า ภูมิคุ้มกันของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากวิตามิน และยิ่งไม่ใช่เกิดจากการฉีดอะไรแพงๆเข้าตัว เพราะกว่า 70%ของเซลล์ภูมิคุ้มกันทั้งหมด อยู่ในผนังลำไส้ของคุณเอง คุณอาจกำลังเลี้ยงภูมิคุ้มกันด้วยอาหารเสริม แต่ลืมเลี้ยงระบบลำไส้ที่เป็นแหล่งกำเนิดจริง ๆ เซลล์ภูมิคุ้มกันอย่าง T cells B cells Macrophages Dendritic cells ล้วนฝังตัวอยู่ใน Gut Associated Lymphoid Tissue หรือเครือข่ายภูมิคุ้มกันที่ถูกฝังไว้ในผนังลำไส้ โดยธรรมชาติวางไว้ให้รับมือกับเชื้อโรค สารพิษ และการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ถูกทำร้ายจากภายนอก แต่ถ้าลำไส้ของคุณ รั่ว บวมน้ำ หรือพังจากอาหารแปรรูป ภูมิคุ้มกันในระบบนั้นจะสับสน เริ่มยิงผิดเป้าหมาย เริ่มแพ้สิ่งที่ควรเป็นกลาง และทำให้คุณแพ้ภูมิตัวเองโดยไม่รู้ตัว บางคนกลัวฝุ่น แพ้อากาศโดยไม่เข้าใจสาเหตุ ฟังดีๆครับ อาจไม่ใช่ที่ปอด ไม่ใช่ที่เม็ดเลือดขาว แต่ลำไส้ของคุณอาจกำลังเจ็บอยู่แบบเงียบๆ และนี่คือจุดที่ระบบฟื้นตัวของร่างกายเริ่มพังตั้งแต่ต้นตอ ลำไส้ที่มีจุลินทรีย์ดีจำนวนมาก จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ทำงานแม่นยำไม่หลงทาง มันผลิตกรดไขมันสายสั้นเช่น บูไทเรต ซึ่งเป็นพลังงานของเซลล์ลำไส้ และเป็นตัวยับยั้งการอักเสบเรื้อรัง ในขณะที่คนส่วนใหญ่กลับเลี้ยงจุลินทรีย์ร้ายจากอาหารแปรรูป น้ำตาล และการอดนอนเรื้อรัง ทำให้ลำไส้บวมหรือลำไส้รั่ว เปิดช่องให้เชื้อโรคหลุดเข้าเลือด และเมื่อระบบภูมิคุ้มกันต้องยิงไปทุกทิศ มันจะเหนื่อย พัง และกลายเป็นคนที่ป่วยง่าย บวกฟื้นช้า ถามตัวเองเงียบๆ คุณกำลังดูแลภูมิคุ้มกันในลำไส้ หรือกำลังทำร้ายมันแบบไม่รู้ตัว อย่าลืมว่าไม่มีวิตามินเม็ดไหน จะซ่อมแซมลำไส้ที่อักเสบเรื้อรังได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ คือการกลับไปฟังลำไส้ เลี้ยงมันด้วยอาหารธรรมชาติ นอนพักให้เพียงพอ ลดความเครียดที่กดระบบย่อย และที่สำคัญคือการให้เวลากับมัน ฟื้นจริง ๆ เพราะภูมิคุ้มกันที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในขวดอาหารเสริม แต่ฝังอยู่ในตัวคุณตั้งแต่เกิด แค่คุณต้องคืนความสมดุลให้ลำไส้ มันจะกลับมาทำงาน และพาให้ชีวิตฟื้นขึ้นจากภายใน
ฉันเป็นคนคิดมาก เครียดง่าย มักมีอาการซึมเศร้าแบบไม่มีสาเหตุ เสียงในใจแบบนี้ คุณหรือคนใกล้ตัวน่าจะเคยได้ยินหรือพูดบ่อยครั้ง หลายคนพุ่งตรงไปหาหมอ หายา บำบัดจิต แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ลืมหรือไม่เคยรู้ ว่าลำไส้ของคุณอาจเป็นต้นตอที่ทำให้คุณเศร้า ฟาดกันตรงๆ ลำไส้ไม่ได้แค่ย่อยอาหาร แต่เป็นโรงงานผลิตสารแห่งความสุข เช่น เซโรโทนิน ที่หลายคนรู้จักว่าเป็นสารเคมีสำคัญในสมอง แต่ความจริงแล้วมากกว่า 90%ของเซโรโทนินถูกสร้างขึ้นในลำไส้ ใช่ครับ คุณอ่านไม่ผิด สารที่มีผลต่ออารมณ์ ความสงบ การนอนหลับ และความสุขในชีวิตของคุณ เกิดขึ้นจากจุลินทรีย์ในลำไส้มากกว่าสมองที่คุณพยายามจะควบคุมมันมาตลอด จุลินทรีย์ดีบางสายพันธุ์ในลำไส้มีบทบาทในการกระตุ้นเซลล์สร้างเซโรโทนิน แต่ถ้าระบบลำไส้พัง จากอาหารแปรรูป น้ำตาลสูง ความเครียด หรือการนอนที่แย่ จุลินทรีย์ร้ายจะครองพื้นที่ ระบบสร้างสารสื่ออารมณ์ก็จะรวน และทำให้เราเข้าสู่ภาวะอารมณ์แปรปรวนแบบไม่มีสาเหตุ และถ้าให้ฟาดแรงขึ้นอีก อาหารแย่ เข้ากับทำให้ลำไส้เสีย เท่ากับทำให้อารมณ์พัง แต่เราไม่รู้ ไม่เห็น และไม่คิดว่ามันเกี่ยวกัน บางคนกินฟาสต์ฟู้ดแทบทุกวัน แล้วถามว่าทำไมรู้สึกเบื่อชีวิต คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ปัญหาชีวิต แต่อยู่ที่ท้องคุณเอง มีงานวิจัยที่ทดลองให้คนที่มีอาการซึมเศร้าเปลี่ยนรูปแบบอาหาร เน้นกินแบบ gut friendly คือ 1. ลดน้ำตาล 2. เพิ่มไฟเบอร์จากพืชหลากสี 3. เพิ่มอาหารหมัก เช่น กิมจิ เทมเปะ โยเกิร์ตธรรมชาติ ผลคือภายใน 3-4 สัปดาห์ อาการซึมเศร้าลดลงแบบที่ยากล่อมประสาทยังทำไม่ได้ แปลว่าลำไส้ที่ดี เท่ากับสร้างสารแห่งความสุข เท่ากับลดความเครียดจากภายใน เท่ากับดึงเราออกจากความคิดวนลบๆแบบที่หลายคนเป็น แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องซึมเศร้านะ เพราะลำไส้ยังสัมพันธ์กับความวิตกกังวล สมาธิสั้น และแม้แต่ภาวะสมองล้า ทุกระบบถูกควบคุมจากภายในโดยไมโครไบโอม และระบบประสาทลำไส้หรือ enteric nervous system คนที่นอนไม่หลับเรื้อรัง ตื่นมาง่วง ไม่อยากทำอะไร อาจไม่ได้ขี้เกียจอย่างที่คนชอบตัดสิน แต่เขาอาจมีกลไกภายในที่เจ็บอยู่ และมันคือลำไส้ที่ถูกละเลยมานาน ลองถามตัวเองตรงๆ วันนี้ คุณดูแลลำไส้ยังไงบ้าง คุณให้อาหารมันดีจริงไหม คุณพักมันพอหรือเปล่า หรือคุณกำลังฝังมันด้วยน้ำตาล อาหารแปรรูป และความเครียดไม่จบไม่สิ้น บางครั้งการจะดีขึ้นจากอารมณ์แปรปรวนไม่ใช่แค่ฝึกคิดบวก แต่คือฝึกฟื้นลำไส้ เพื่อให้กลไกเคมีภายในกลับมาทำงาน ปลดล็อกร่างกายให้สร้างสารแห่งความสุขขึ้นมาใหม่ และอาจพาให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้เต็มที่อีกครั้ง โดยไม่ต้องฝืน
ลำไส้รั่ว ฟังดูเหมือนศัพท์ของวงการสุขภาพเชิงลึก หรือคำขายโปรแกรมดีท็อกซ์แพงๆ หลายคนได้ยินแล้ว เบือนหน้าหนี คิดว่าเป็นแค่คำลวงเอาไว้ขายอาหารเสริม แต่ฟังให้ดีครับ เพราะสิ่งที่เรียกว่าลำไส้รั่ว ไม่ใช่ศัพท์ลวงโลก แต่มันคือความจริงทางชีววิทยา ที่อาจเป็นจุดเริ่มของอาการที่คุณแบกอยู่ทุกวัน แบบไม่มีใครอธิบาย ภาพในใจของคุณอาจเห็นลำไส้เป็นท่อยาวที่รับอาหาร ย่อยและปล่อยออก แต่รู้ไหมครับ ผนังลำไส้ของคุณบางเท่าแผ่นพลาสติกแรปอาหารเท่านั้น และมีหน้าที่สุดยอดคือ ต้องดูดซึมสารอาหาร คัดกรองสารพิษ ป้องกันเชื้อโรคจากการเข้าสู่เลือด แต่เมื่อผนังนั้นถูกทำลายจากอาหารแปรรูป น้ำมันพืชร้อนๆ น้ำตาล ความเครียด และการนอนที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ควรเข้าสู่ร่างกาย ก็จะหลุดเข้าไปได้เลย โปรตีนที่ย่อยไม่สมบูรณ์ แบคทีเรียบางชนิด และสารเคมีจากอาหาร จะลอดรั่วเข้าสู่กระแสเลือด โดยที่ภูมิคุ้มกันไม่ทันตั้งรับ ระบบภูมิคุ้มกันจะเริ่มสับสน และยิงตอบโต้ทุกอย่างแบบไม่มีแยกดีร้าย ผลคือ ภาวะอักเสบเรื้อรัง ผื่นผิวหนัง ปวดข้อแบบไม่มีเหตุ อารมณ์แปรปรวน สมาธิสั้น ภาวะภูมิแพ้ที่แก้ยังไงก็ไม่หาย และสิ่งที่เจ็บที่สุดคือ บางคนถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง โดยที่ไม่มีใครถามเขาสักคำว่า คุณเลี้ยงลำไส้แบบไหนมาตลอดชีวิต ฟาดให้สุดครับ ไม่มีหมอคนไหนตรวจลำไส้รั่วจากการเจาะเลือดทั่วไป มันไม่ใช่โรคแบบมีตัววัดชัดเจน แต่มันคือระบบที่พังเงียบๆ และทำให้ร่างกายคุณรั่วจากด้านในทุกวัน แบบที่อาการไม่ใช่ทันที แต่จะค่อยๆมา ทั้งเหนื่อยเรื้อรัง นอนไม่ฟื้น เบลอ ปวดกล้ามเนื้อ ลำไส้แปรปรวน สมองล้า จนคุณหาสาเหตุไม่เจอ อย่ารอให้ลำไส้รั่วจนระบบพังหมด เพราะเมื่อภูมิคุ้มกันเริ่มยิงมั่ว คุณจะกลายเป็นเป้าหมายของระบบที่ควรปกป้องคุณ กลายเป็นคนที่ร่างกายต่อต้านตัวเอง แบบที่ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไม และข่าวดีคือลำไส้สามารถฟื้นได้ แค่คุณหยุดรั่วให้มันก่อน หยุดน้ำตาล ลดอาหารแปรรูป เริ่มเว้นมื้อ นอนหลับให้ลึก และที่สำคัญคือ ให้เวลากับร่างกายได้ซ่อมตัวเองอย่างแท้จริง เพราะลำไส้ไม่ใช่ท่อส่งขี้ แต่มันคือปราการแรกของชีวิตคุณ และวันนี้คุณต้องหันกลับไปดูมันก่อนที่มันจะรั่ว จนชีวิตคุณเจ็บ แบบไม่มีคำตอบอีกต่อไป
ถ้าคุณยังคิดว่าจุลินทรีย์คือสิ่งที่อยู่ในโยเกิร์ต หรือแค่ช่วยไม่ให้ท้องผูก คุณกำลังมองข้ามสิ่งที่อาจเป็นผู้นำชีวิตคุณเงียบๆอยู่ตอนนี้ ร่างกายเราเต็มไปด้วยไมโครไบโอม แบคทีเรีย ยีสต์ เชื้อรา ที่อยู่ตามผิวหนังและลำไส้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ที่มีถึง 100 ล้านล้านตัว และพวกมันกำลังทำมากกว่าสิ่งที่คุณจินตนาการได้ จุลินทรีย์ดีเท่ากับฟื้นฟู สร้างสารต้านการอักเสบ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้แยกแยะสิ่งดีเลว ช่วยลำไส้ซ่อมตัวเอง ปรับสมดุลฮอร์โมน ผลิตสาร precursor ของเซโรโทนินและโดปามีน จุลินทรีย์เสียเท่ากับทำลาย ผลิตสารพิษ ยิ่งกินน้ำตาล ยิ่งขยายอาณาจักร ทำให้ลำไส้รั่ว ภูมิพัง สมองเบลอ กระตุ้นให้คุณ หิว ในสิ่งที่มันอยากกิน นั่นคือ แปรรูป บวกหวาน บวกมัน บวกดำ แบคทีเรียเสียไม่เพียงแต่ทำลาย แต่มันแฮกสมองคุณทำให้คุณหงุดหงิด เศร้า นอนไม่หลับ ไม่อยากขยับร่างกาย และกลัวการฟื้นตัว เพราะมันไม่อยากให้คุณเปลี่ยน มันต้องการให้คุณยังเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของมันต่อไป เสียงในหัวที่บอกว่า แค่วันนี้ cheat meal ได้ไหม อาจไม่ใช่เสียงของคุณ แต่เป็นเสียงของจุลินทรีย์ที่คุณเลี้ยงมาเป็นปี แล้วอะไรเป็นตัวตัดสินว่าเราจะย้อนวัย สดใส สมองไว หรือแก่เร็ว อักเสบ ใจเบลอคำตอบคือ องค์ประกอบของจุลินทรีย์ในลำไส้ และคุณปรับมันได้ แบบไม่ต้องซื้อโปรไบโอติกแพงๆ แค่เริ่มจาก หยุดน้ำตาลอุตสาหกรรม งดแป้งขัดขาวและน้ำมันพืช เพิ่มผักใบ กะหล่ำปลี ขมิ้น กระเทียม งดของแปรรูป นอนลึกและอย่าเครียดกับการเปลี่ยนแปลง ให้เวลากับลำไส้ในการรีเซ็ตประชากรแบคทีเรีย เพราะเมื่อจุลินทรีย์เปลี่ยน คุณจะเริ่มมองชีวิตใหม่ คิดชัดขึ้น ไม่หิวผิดเวลา และไม่อยากกลับไปเป็นคนเก่าที่พังสุขภาพทุกวัน
คุณอาจเคยได้ยินชื่อโกรทฮอร์โมนหรือเมลาโทนิน แล้วรู้สึกว่ามันห่างไกลตัว แต่รู้หรือไม่ ฮอร์โมนคือผู้ควบคุมสภาพร่างกายทั้งหมดของคุณ ไม่ใช่แค่เรื่องสืบพันธุ์หรือกล้ามเนื้อ แต่คือเรื่องของความแก่ การฟื้นตัว ความเบลอ ความอยากกิน การฟื้นฟูเซลล์ ทั้งหมดเลย ฮอร์โมนแก่ที่คุณเลี้ยงทุกวัน อินซูลินที่ขึ้นลงตลอดเวลา พุ่งขึ้นทุกครั้งที่กินน้ำตาล แป้ง หรือกาแฟใส่นม พอพุ่งแล้วมันจะกดการหลั่งโกรทฮอร์โมน และเปลี่ยนร่างให้เข้าสู่โหมดสะสมไขมัน คอร์ติซอล ฮอร์โมนเครียด หลั่งทุกครั้งที่นอนไม่พอ ตื่นแล้วรีบตอบเมลกดดัน ยิ่งเครียด ยิ่งแก่ เพราะมันทำลายกล้ามเนื้อ กดภูมิคุ้มกัน และรบกวนการซ่อมแซมของเซลล์ เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรนไม่สมดุล สำหรับผู้หญิงที่กินน้ำตาลหรืออ้วน ฮอร์โมนจะเพี้ยนจนทำให้อารมณ์ขึ้นลง ปวดก่อนมีประจำเดือน และเสี่ยงวัยหมดประจำเดือนก่อนวัย เปยิกยาเซอร์ลิเซอร์ ฮอร์โมนย้อนวัยที่มีฟรีในตัวคุณ Growth Hormone หลั่งตอนนอนลึก เว้นมื้อ ออกกำลังกายหนักสั้นๆ ช่วยซ่อมเซลล์ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ลดไขมัน เสริมสมอง เมลาโทนิน หลั่งเมื่อแสงสว่างลดลง งดจอมือถือก่อนนอนเถอะ ช่วยให้ร่างกายรีเซ็ต ซ่อมแซม ลดอักเสบ และเสริมภูมิ ออกซิโทซิน และเซโรโทนิน หลั่งเมื่อคุณหัวเราะ กอดคนที่รัก หรืออยู่กลางธรรมชาติ ช่วยลดความเครียด เสริมภูมิคุ้มกัน ฟื้นฟูอวัยวะภายใน สูตรฟื้นฮอร์โมนโดยไม่ต้องซื้ออะไร งดอาหารหลัง6 โมงเย็น 3 วันต่อสัปดาห์ เดินกลางแดดตอนเช้า 15 นาที เล่นเวทสั้นๆ 15 นาที ทุก 2-3 วัน ฟังเพลงที่ชอบก่อนนอนแทนจอ นอนก่อน 4 ทุ่มให้ได้ 4 วันต่อสัปดาห์ แค่นี้ฮอร์โมนย้อนวัยจะค่อยๆ กลับมา โดยไม่ต้องจ่ายอะไรแพง ไม่ต้องพึ่งสารเคมี แค่เปลี่ยนพฤติกรรมให้ฮอร์โมนทำงานแทนยา แล้วร่างกายคุณจะไม่แก่เร็วแบบที่สังคมบอกว่ามันต้องยอมรับ
สมองคุณไม่ได้คิดเองแบบโดดเดี่ยว แต่มีสายไฟเชื่อมตรงระหว่าง สมองกับลำไส้เรียกว่า vagus nerve คือเส้นประสาทที่ส่งข้อความจากลำไส้ถึงสมองและกลับกัน ถ้าลำไส้คุณพัง เท่ากับ สมองจะรับสัญญาณว่า ฉันเครียด ฉันเบลอ ฉันหมดพลัง แล้วอะไรทำให้ลำไส้ส่งสัญญาณพัง จุลินทรีย์เสีย ผลิตสารพิษที่แฮกสมอง ผนังลำไส้รั่ว สารพิษเข้าสู่เลือดแล้วไปถึงสมอง อาหารแปรรูปทำให้สมองอักเสบแบบเงียบๆ ขาดไฟเบอร์ เซลล์ลำไส้ไม่ได้รับพลังงานทำให้ส่งสัญญาณล้าไปยังสมอง แล้วอาการที่คุณรู้สึกอาจไม่ใช่จิตใจ แต่คือลำไส้ สมองเบลอแม้นอนพอ หงุดหงิดโดยไม่มีเรื่อง ซึมเศร้าแบบไม่มีเหตุ ขาดแรงจูงใจ ฟื้นตัวช้าเมื่อเจอความเครียด ไม่อยากเข้าสังคม หรือไม่อยากเคลื่อนไหว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องอ่อนแอ แต่คือการที่ร่างกายได้รับสารพิษจากลำไส้ซ้ำๆ จนสมองเข้าใจว่า ตอนนี้ไม่ปลอดภัย ต้องชัตดาวน์ รีเซ็ตลำไส้เพื่อเปลี่ยนสมอง งดน้ำตาลและแป้งขัดขาว เพื่อล้างจุลินทรีย์เสีย เพิ่มไฟเบอร์จากผักใบ แอปเปิลเขียว และอะโวคาโด เดินกลางแดดตอนเช้า ช่วยรีเซ็ตสมองผ่านแสงธรรมชาติ วางมือถือก่อนนอน 1 ชั่วโมง นอนหลับลึกต่อเนื่อง 4-5 คืน หายใจลึกวันละ 5 นาที กระตุ้น vagus nerve โดยตรง เมื่อ Gut Brain Axis กลับสู่สมดุล คุณจะเริ่มคิดชัด ใจเบา มีพลัง แบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบ แต่แค่เปลี่ยนวิธีดูแลลำไส้ และปล่อยให้สมองฟื้นตัวจากข้างใน
คุณอาจเคยได้ยินว่า ความเครียดทำให้ลำไส้แปรปรวน แต่ในระดับลึก ความเจ็บปวดทางจิตใจ โดยเฉพาะในวัยเด็ก สามารถเปลี่ยนองค์ประกอบของจุลินทรีย์ได้ และทำให้ลำไส้ไม่ฟื้น แม้จะกินดี นอนดี ออกกำลังกายหนัก แล้วทำไมอารมณ์จึงส่งผลต่อลำไส้ เส้นประสาท vagus nerve เชื่อมตรงจากสมองส่วนที่จัดการความเครียด ลำไส้ เมื่อคุณเจอ trauma rejection หรือความเครียดสะสม เวกัสจะกลายเป็นตัวส่งคำสั่ง shutdown ตรงไปยังระบบย่อยอาหาร ผลคือลำไส้หยุดบีบตัว ระบบดูดซึมหยุด จุลินทรีย์ดีหายไป trauma ที่อยู่ในระบบแต่ไม่มีใครเห็น ความรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ การถูกปฏิเสธซ้ำๆตั้งแต่เด็ก ความเครียดจากครอบครัว ความรู้สึกว่าต้องสมบูรณ์แบบเพื่อได้รับความรัก การสูญเสียหรือการถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ สิ่งเหล่านี้อาจไม่ได้มีอยู่ในความทรงจำชัดเจน แต่ร่างกายจำได้ และมันส่งไปยังระบบย่อยอาหารทุกวัน แล้วคุณจะเริ่มฟื้นได้อย่างไร ฝึกหายใจลึกวันละ 5 นาที เขียนความรู้สึกก่อนนอนทุกวัน ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องทำ ใช้เสียงดนตรีบำบัด 528 เฮิรตซ์หรือเสียงธรรมชาติ เดินในธรรมชาติและสัมผัสสีเขียว เสียงนก แสงแดด กล้าพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้อง perfect เพื่อได้รับความรัก และเมื่อคุณเริ่มฟื้นลำไส้จากภายใน สมองจะเริ่มมีพลังอีกครั้ง ระบบภูมิคุ้มกันจะเลิกยิงตัวเอง และคุณจะรู้สึกว่าร่างกายไม่ต่อต้านชีวิตอีกต่อไป ระบบประสาทอิสระ หรือ Autonomic Nervous System คือระบบที่ทำงานเองโดยไม่ต้องคิด แบ่งเป็นสองฝั่ง Sympathetic เร่ง ใช้ตอนต้องสู้ หนี ทำงาน รีบ เครียด ทำให้หัวใจเต้นแรง ความดันขึ้น ย่อยอาหารช้าลง และการซ่อมแซมหยุด Parasympathetic ฟื้น ใช้ตอนหลับ ผ่อนคลาย หายใจลึก เป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซม ล้างสารพิษ สร้างฮอร์โมนฟื้นฟู แต่โลกยุคใหม่คือคนใช้ฝั่งเร่งตลอดเวลา แม้จะนั่งอยู่เฉยๆ ก็ยังเปิดอีเมล ตอบไลน์ คิดเรื่องต้องทำ ผลคือระบบฟื้นไม่เคยถูกเปิดเลย แล้วอะไรบ่งบอกว่าคุณอยู่ในโหมดเร่งตลอดเวลา
นอนไม่หลับแม้เหนื่อย เบลอแม้หลับครบ 8 ชั่วโมง หงุดหงิดง่าย ใจไม่สงบ หายใจเตื้อนจนไม่รู้ตัว ขับถ่ายไม่ดี ไม่อยากขยับแม้รู้ว่าต้องออกกำลังกาย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ขี้เกียจหรือเครียดธรรมดา แต่มันคือภาวะที่ร่างกายปิดระบบฟื้นอย่างสมบูรณ์แล้ว Key วิธีเปิด Parasympathetic ให้ร่างฟื้นในระดับเซลล์ หายใจลึก 5-6 วิเข้า 5-6 วิออก 5 นาทีต่อวัน กระตุ้นเส้น vagus nerve ให้ระบบฟื้นเปิด นอนบนพื้น ไม่ใช้หมอน 10 นาที ช่วยให้ระบบประสาทสงบผ่าน postural reset อาบน้ำเย็นช่วงเช้า หรือแช่เท้าเย็น 5 นาที reset เส้นประสาทให้หลุดจากโหมดเร่ง เดินช้าๆในที่เงียบ หรือฟังเสียงธรรมชาติ ลดการเร่งของสมอง และเสริมฝั่งฟื้น นั่งนิ่ง ๆ และตั้งเวลาไม่ต้องตอบใครเลยสัก 30 นาทีต่อวัน ให้ระบบประสาทได้พักจริง ๆ ไม่ใช่แค่พักร่างกาย และเมื่อระบบฟื้นถูกเปิด คุณจะรู้สึกว่านอนแล้วฟื้นจริง สมองจะคิดไว ใจสงบ ฮอร์โมนฟื้นฟูจะหลั่งแบบไม่มีอะไรมาขัดขวาง ความหิวจะลด การตัดสินใจจะแม่น ผิวจะใสแบบไม่ได้มาจากครีม แต่มาจากระบบล้างเซลล์จากภายใน ร่างกายของคุณไม่ต้องการวิตามินแพง ไม่ต้องการหมอเก่ง หรืออาหารเสริม17ชนิด แต่มันต้องการโอกาสในการฟื้นตัวอย่างแท้จริง และคุณมีโอกาสนั้นทุกวัน ถ้าคุณหยุดทำสิ่งที่รบกวนระบบฟื้นฟู สุขภาพไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่คือการฟื้น 5 แกนนี้ให้กลับมาส่งสัญญาณดีอีกครั้ง ลำไส้คือจุดเริ่มต้นของทุกอักเสบ ฮอร์โมนคือผู้ควบคุมการฟื้น แก่ พลังชีวิต จุลินทรีย์คือผู้เขียนสคริปต์ให้สมอง อารมณ์ ภูมิ ระบบประสาท คือตัวเปิดสวิตช์การซ่อมแซม จิตใจคือผู้บังคับบัญชาเบื้องหลังทุกพฤติกรรมสุขภาพ ถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องซื้ออะไร ไม่ต้องพึ่งใคร แค่ตั้งใจฟังเสียงร่างกาย และหยุดรบกวนมัน เว้นมื้อบ้าง นอนให้ลึก หายใจให้เต็ม หัวเราะให้บ่อย เลือกอาหารด้วยความรักตัวเอง ไม่ใช่ลงโทษตัวเอง เมื่อคุณฟื้นครบทั้ง 5 แกน ร่างกายจะกลับมาร่วมมือกับคุณ และคุณจะไม่ต้องวิ่งหนีโรคอีกต่อไป แต่จะเดินแบบพังงาพร้อมร่างกายที่ร่วมเดินกับคุณทุกวัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่คือการเปิดสวิตช์ชีวิตให้ฟื้นตัวได้เต็มที่ และวันนี้คุณรู้แล้วว่ามันเริ่มจากระบบประสาทที่คุณเคยปล่อยให้พังโดยไม่ตั้งใจ
ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้กระตุกใจ ให้คุณกลับมาฟังเสียงร่างกายอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ครับ เพราะยังมีอีกหลาย EP ที่จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองได้แบบเข้าใจจริง ไม่โลกสวย ไม่ขายฝัน กด subscribe กดกระดิ่งไว้ แล้วเราจะลุยต่อไปด้วยกัน เริ่มจากการฟังเสียงของร่างกาย ที่กำลังรอแค่คุณเปลี่ยนแปลงมัน